สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับโจ้ที่ Bestservice นะคะ โชว์รูมรถยนต์มือสองค่ะ บนถนน Srinakarin นะคะ ปากซอย Srinakarin 48 ค่ะ วันนี้นะคะโจ้จะพาไปชมค่ะ กระบะพันแกร่งค่ะ ค่ายอีซูซุนะคะ วันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ แล้วก็เป็น New Arrival สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ สายลุยนะคะ สายซิ่งท่านไหนนะคะ ที่ชอบกระบะนะคะ ในค่ายอีซูซุค่ะ วันนี้ต้องตามไปชมรีวิวคันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลนะคะ Blue Power ตัวใหม่ค่ะ ในปี 2019 แล้วก็เป็นรุ่น V-Cross นะคะ ที่เป็น 4x4 หรือว่า 4 wheel drive นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันสีแดงที่อยู่ด้านหลังกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ ในตัวปี 2019 นะคะ จะเป็นโฉมดีไซน์ใหม่นะคะ ไฟใหม่เป็นแบบ Bi LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่ให้แสงสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน มาพร้อมไฟตัดหมอกและขอบไฟแบบใหม่นะคะ ล้อแม็กขอบอลลอยสปลายสปอร์ต two-tone 18 นิ้วค่ะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยคิ้วขอบล้อแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ค่ะ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์คำว่า V-Cross นะคะ นั่นก็คือเป็นรุ่น 4x4 หรือ 4 wheel drive นั่นเองค่ะ พร้อมกับบันไดข้างนะคะ ที่เป็นแบบชิ้นเดียวเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้ในรุ่นนี้นะยังเสริมขอบกระบะด้านหลังนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูในด้านหลังกันนะคะ ไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟแบบ LED นะคะ มีบันไดข้างแบบนี้นะคะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในด้านในกันนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ภายในด้านในกระบะกันแล้วนะคะ ภายในเนี่ยความพิเศษของรุ่น V-Cross Max ตัวนี้นะคะ ที่เป็นรุ่น Z Prestige ค่ะ ภายในเนี่ยจะตกแต่งเป็นโทนสีน้ำตาลดำนะคะ เบาะผิวสัมผัสแบบ soft touch นะคะ แล้วก็มีโลโก้ที่ปักคำว่า V-Cross นะคะสำหรับเบาะคนขับเนี่ยสามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะคะ ภายในด้านในเนี่ยยังตกแต่งเป็นสีบรอนซ์เมทัลลิกด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ ระบบสัมผัส 8 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับ Built-in Navigator นะคะ ระบบนำทางแบบ Built-in กล้องมองหลังค่ะ พร้อมเลนส์กะระยะนะคะ ด้านนี้ค่ะมีกล้องหน้าในตัวให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ เป็น 4 wheel แบบ part time นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2019 ไมล์แท้เพียงแค่ 25,000 กิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็น 3 ก้านแบบสปอร์ตค่ะ เดินด้ายสีส้มนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับ multifunction และระบบ cruise control ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นแบบ 4 ประตูออโต้ มีจุดติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX นะคะสำหรับเด็กเล็กไปด้วยกันได้นะคะ ที่สำคัญค่ะตัวนี้นะคะ ระบบ surround ค่ะลำโพง 8 จุดนะคะ แล้วยังมีลำโพงที่เพดานด้วยนะคะ อีก 2 จุด เพราะฉะนั้นค่ะ เสียงดังกระหึ่มแน่นอนค่ะ พร้อมกับระบบแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สายลุยสายซิ่งต้องชอบแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอบโจทย์ไปได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ในส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปชมในด้านหน้ากันนะคะ ในส่วนเครื่องยนต์นะคะสำหรับ Isuzu D-Max ค่ะ 3.0 Blue Power V-Cross คันนี้นะคะ ในปี 2019 เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็น Blue Power นะคะสำหรับค่าย Isuzu เนี่ย 177 แรงม้าค่ะ มีความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนทั้ง 2 ล้อและ 4 ล้อนะคะ สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตขับในการขับขี่ได้ด้วยนะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ยคันนี้ประมาณ1,100,000 บาทนะคะ วันนี้ค่ะ Bestservice นะคะ มาจัดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งถูกกว่าป้ายแดง 200,000 กว่าบาทเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้กระบะ D-Max V-Cross นะคะแล้วเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่โฉมใหม่ดูสวยสปอร์ตแบบนี้นะคะ ในราคาที่ถูกกว่าค่ะ ติดต่อโจ้ได้ที่ 085 919 6800 นะคะ หรือว่า Line Official นะคะ @bestservice ค่ะ นัดทดลองขับเข้ามาดูรถยนต์ได้ทุกวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ